โอ้ แซ่บค่ะ น้ำบักพร้าวมือก็แซ่บคือเก่า
หกบ่ปู่
หกที่วันนี้หกใช่ไหม หกเลย เฉพาะวันนี้นะ
เฉพาะวันนี้
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
อะไร
อันนี้เด็ดจ้ะ
มาคักมาเลยมาลูกวะ อะ เป็นจังไหนของอีนางอะไรนะ บ้านนี้ เออ มื้อฉันวันดีเด้ออีพ่อ
จับไปก่อน จับไปก่อน
เพื่อ
จับไปนะ มันต่ำกัน
ป่าหา ถามฟังมาเลย
ให้มันได้จักถือได้ไหม
จับ
ขาว่าดีขามันหัก
ครับ ว่าดี
มันเอ็นจ้ะปู่
เออ มันเอ็นไหว มันหนักก็ธรรมดา
หนัก
มันธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติ เนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาพวงมาลัย เอาจานมาคารวะลูก
เอาจานนั้นก็ได้ดอกไม่ทำ ไม่ทำ เอาจานเดียวก็ได้ดอก
ดอกไม้อีหยังมางามกะดอกกะเดือ
โอ้ย ความอันนึงปู ลมพัด
ลมพัดแฮง
ลมพัดลมเพใช่ไหมลูก ลมพัดลมเพมาเร็วมาเร็ว
ครับผม
ขอบคุณมากนะลูกเนาะ เอาให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ด้วยเดชะบุญองค์ปู่ชีพขาว ขอปู่ตาประทานโชคลาภนะลูกนะ ให้อีนางหลาอยู่เย็นเป็นสุข พร้อมครอบครัว พร้อมทีมงานนะลูกเด้อ ให้เจริญเจริญ เฮ็ดอีหยังบ่สมพ่อได้ก็ให้ได้ เฮ็ดอีหยังบ่สมพ่อรวยก็ให้รวย ด้วยบุญญาธิการขององค์ปู่ชีพขาว ประทานพรโชคลาภนะลูกนะ อันนี้เอาพอรับให้แล้วได้คือได้เสียงยังนะไม่เมื่อมันบ่ลูก ร่วมข้างท้าวเวสสุวรรณ เปิ้นนายอะไรอุทัย นางชมพูนุช นายวุฒิอะไรนะ วุฒิศักดิ์ แล้วก็นางเพ็ญราพร เพ็ญราพร เด็กชายพิพัฒน์พงษ์ เอา เจริญ เจริญนะ พ่อรับให้นะลูกนะ ของทำดอกบัว สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เออ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า วันศีลวันพระ ยาระยาเวทแล้วลูกเด้อ เออ เอา
ไม่ หมอตอมเขียนไปแล้ว
อะไรลูก
มันฝากมาร่วมบุญค่ะ
อันนี้ร่วมบุญ เออ เพิ่นฝากมา อีพอได้คือได้เสียงเรียงว่าหมาเบิ่ง ร่วมทางท้าวเวสสุวรรณเหมือนกัน เออ ร่วมทางไปนำกันเด้อลูกเด้อ คุณนำบอกอท้าวราชสร้างอานิสงส์ให้กับตัวเอง เอาเจริญเจริญ ทางไม่ดีได้เด้อลูกเด้อ
อีกฝั่งทั้งพี่ก็มีปู่
ค่ะ เอาถวายแล้ว
เอา พ่อรับให้ พ่อรับให้ เออ เอาเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้เขาเรียกอะไร โปรยทาน การะพึกโปรยทาน เออ ให้ลูกให้หลาน ให้ร่ำร่ำรวยรวย สู่ผู้สู่คน สมได้มาหาพ่อเด้อลูกเด้อ ได้มากราบคารวะถึงสถานที่แห่งหนึ่งนะ บาดนี้เอาต้นกาละพฤกษ์มา พ่อสิอวยพรให้เด้อลูกเด้อ
ต้นเงินได้
ปาดคือเขา ปาดคือขาย ปาดคือขาย บาดมาเป็นจังสะอ่อนคักแท้
โอ้
เออ อย่ามาล้มทับพ่อนะ แต่ว่าล้มทับพ่อบ่ตาย เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ด้วยบุญบารมีปู่ชีพะขาว ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง พร้อมกับท้าวเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ พร้อมทั้งอนันตนาคราช โกธนาคราช พร้อมทั้งพระสังกัจจายน์ ร่วมทางลูกหลาน ได้มาทางเราเด้อพ่อเด้อ คุณนางบอกอท้าราได้รางวัลที่ 1 นะลูกเนาะ
ครับ
เออ วันนี้ได้ร่วมปัจจุปัจจัยร่วมทางกับแม่ครู ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ เจริญทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพแข็งแรง อันใดเป็นอันใดป่วย อยู่ในร่างกายก็ให้ออกไปสู่หายมาได้ถึงด้วยบุญ ในครั้งนี้ที่ได้ร่วมทางกับแม่ครูนะลูกเนาะ อาเจริญเจริญทุกๆ คนนะลูกเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ
ก็รับให้แล้วนะลูกเด้อ
ได้คือคนนี้ค่ะ
เออ เอาได้คือได้เสียงเราลูก
ค่ะ ที่เบิ่งก็มาไป
เออ เดี๋ยวพอพิจารณาให้นะลูกนะ เดี๋ยวพิจารณา
ต้นเงินทับนาค
เออ เจริญเจริญ พ่อรับให้แล้ว
เงินหล่นทับ
เงินทับนาคน้อยแล้วค่ะพี่น้อง
อีนางนาคน้อย พ่อแบบไรเงินมีว่าสมใจว่าไหว
อยากได้เงิน
สมใจว่า เออ เอา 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 เจริญเจริญ อันนี้อะไรแรง มัดไว้มา
ให้แม่ครูกับนาคน้อยกับ
เอา
แตงโมกับ
เอา เขียนไว้เรียบร้อยว่า จ้ะ ถูกแล้ว รายชื่อรายเสียง เดี๋ยวพ่อจะจัดการให้อีนางราชจัดการให้เด้อลูกเด้อ อาจจะเริ่มจะเริ่มทางมือหรือใดเด้อลูกเด้อ
กอง
ตายคักไปอีนางราชตายแค่แน่นอนเลยพ่อเอ้ย มันคือคักถึงไงคือต้นเรื่องต้นแต่ว่าคือว่า นี่แหละเขาเอิ้นต้นสำฉาไง
ปู่ ลูกสาวเพิ่นสิได้เลื่อนขั้นบ่คะ เพิ่นสอบ
ลูกสาวชื่อว่าจังไดล่ะ
บอก
เพชราภรณ์ พร
เพชราภรณ์ นามสกุลเพชราภรณ์
พรคนึง
จะสอบผ่านไหมใช่ไหม
สอบได้แล้วค่ะ แต่ว่าตำแหน่งเพิ่นบ่ทันว่างให้อยู่
จะได้ไหม เดี๋ยวพ่อจะช่วยนะลูกนะ ให้ได้เนาะ สอบได้แล้ว แต่ยังรอใช่ไหมลูก
ค่ะ รอตำแหน่ง รอแต่ปีที่แล้ว
รอแต่ปีที่แล้ว ฮอดปีนี้ได้บ่น้อง คันปาแล้วพ่อตาสิอ่านเบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวจะให้อธิษฐานนะลูกนะ อธิษฐานจุดธูปขึ้นเก้าดอก ด้วยบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาแล้วลูกเด้อ ให้อธิษฐานจิต ว่าอยากสำเร็จในหน้าที่การงาน คันสำเร็จแล้วลูกหลานก็สิมาฮ่วมสร้างคือเก่า อธิษฐานเอาก็ได้นะลูกนะ เดี๋ยวพ่อสิช่วยนะลูกเด้อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผ่านอยู่ สำหรับอีนางหลาชมพูนุชว่ะ
จ้า
ชมพูนุชถามว่าพ่อเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ขี้ไม่กาดสิช่วงสิเข้า อ้าว ด้วยบุญบารมีได้ร่วมสร้างเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะ
แฟนผู้อยู่บ้านนำ ผู้เพิ่น
พิจารณาให้
ผู้เพิ่นถืกน่ะ เพิ่นก็ขาเพิ่นบ่ค่อยดี เจ็บขา
นะ
เพิ่นช่วงเพิ่นเซา
พ่อจะพิจารณานะลูกนะ เอา ให้ช่วงให้เซาเด้อลูกเด้อ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นในเนื้อในคิงก็สิช่วงสิเซาบาดนี้นะ ให้อธิษฐานเอาเด้อลูกเด้อ อธิษฐานจิตเอาก็ได้ลูก พ่อก็ไปถึงไปฮอดคือเก่าเด้อลูกเด้อ นี่ล่ะ อานิสงส์ในการกินการทาน เฮ็ดด้วยใจเด้อลูกเด้อ เฮ็ดด้วยใจศรัทธา มันจั่งสิเกิดบุญบารมีของเฮา บาทหนึ่งสลึงหนึ่ง มันก็ได้คือเก่า มันอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจเด้อลูกเด้อ ให้อธิษฐานจิตเอาการทำบุญทำทานมา นี่แหละคือพ่อเคยบอกเคยสอนลูกหลานบ้านเมือง ให้เฮ็ดให้สร้างสิเป็นอานิสงส์ส่วนบุญส่วนกุศล เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้แก่เจ้าของนะลูกเด้อ เพราะฉะนั้นคิดดีทำดีบารมีถึงจะได้เกิด คิดดีทำดีทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งดีๆก็สิได้เกิด ให้อดทนไปก่อน บางคนยังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่ได้นะลูกนะ ต้องรอคิว สำหรับของอีนางหล่าถึงคิวแล้วเนาะ ทางพ่อกระทุกใจให้เรียบร้อยนะลูกเนาะ บางคนบุญยังไม่ถึงไม่เคยทำ แล้วก็บ่เคยสะสมบุญ อดีตชาติก็บ่เคยสร้างบุญ เกิดมาชาตินี้ก็ยังบ่เคยสร้าง เพราะฉะนั้น พ่อให้คติสอนเตือนใจให้ลูกหลานได้สังวรในใจนะลูกเด้อ คอยกินคอยทานคอยเฮ็ดคอยสร้าง แบ่งกินแบ่งทานแบ่งใช้ไม่เป็นไร ในเมื่อได้รับปากพ่อแล้วก็ต้องทำตามสัญญานะลูกนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะลูกเด้อ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ยกไว้เหนือเกล้ากระหม่อมนะลูกเด้อ ให้อธิษฐานติดปู่ตาปู่ชีพขาวก็รับรู้ ขอให้เฮามีความจริงใจลูก ท้าวเวสสุวรรณรุ่นประทานพรโชคลาภ บ่มักคนขี้ตั๋ว บ่มักคนขี้ถ่อตอแหลนะลูกเด้อ มักคนสัตย์คนซื่อ ในเมื่อมาขอพรเพิ่นอ่ะ ด้วยความจริงใจ เพิ่นก็ประทานโชคลาภให้ลูกให้หลานได้เด้อลูกเด้อ มื้อนี้อ่ะ ลูกหลานมาหลายผู้หลายคน พอมานำกัน บ่แม่นได้นำกันเหมิดได้ว่าซั่น ผู้บ่ได้ก็มีนะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นพ่อจะประทานพรโชคลาภให้ สำหรับอีนางหลาชมพู่ลูกได้นำทีมมาพร้อมครอบครัวนะลูกเนาะ เครือสาขานาอยากได้มา พ่อก็สิประทานพรโชคลาภให้ มื้อนี้ไปตั้งไว้ไสก็ต้นเงินน่ะ ตั้งใส่รถบ่
จ้า
จ้า ใส่รถ
ตั้งใส่รถคันแดงบ่
จ้าปู่
เป็นหยังคือตั้งใส่หม่องมันถืกคักแน่
เอามันถืกรถปู่
ตั้งใส่หม่องมันถืกคักเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละ คนที่มีโชคเฮ็ดจั่งใดก็ได้คือเก่านะลูกเด้อ รถคันแดงพ่อถามว่าแม่นบ่พ่อ ถูกต้อง ถูกต้องนะลูกนะ พิจารณาดู คันผู้ใดดวงดี ได้ตรงๆ นะลูกเด้อ ถ้าคนดวงไม่ดี สามหน้าสามหลังยังไม่ถูกเลยเนาะ
จ้า
พิจารณาเอานะลูกเด้อ สำหรับมื้อนี้มาหลายผู้หลายคน ลูกหลานได้มีบุญมาร่วมสร้างพระพุทธศาสนา ด้วยบารมีของอีนางหลาพาเฮ็ดพาสร้าง บ้านเลขที่ 570 บ้านเลขที่ 570 นะลูกนะ
จ้า
ไม่สูญหายไปไหน ยังอยู่ในใจลูกหลานเสมอ ผู้ใดมา แม่ครูหอมหวนบ้านเลขที่ 570 570 จำไว้นะลูกเด้อ เอาสำหรับลูกหลานมามื้อนี้ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีลาภทุกผู้ทุกคน ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ขอให้สุขภาพ ครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงเลยลูกเด้อ เอาอยากถามอีหยัง ว่าแคบค่ะ น้ำบักพร้าวมื้อนี้ก็แคบคือเก่า
หกบ่ปู่
หกที่วันนี้หกเห็นไหม หกเลย เฉพาะวันนี้นะ
เฉพาะวันนี้
มื้อนี้เฮ็ดจังได๋บ่เชื่ออีกให้ถาม มันเป็นหยังมันคือหก
ใช้มือของมา
มันก็หกใช้มือล่ะ มันบ่หกใช้ขาหรอก
<laughs>
สำหรับวันนี้พ่อมีหกบ่มี เพราะว่ามันออก 6 โมงใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ต้องมีหก มันจะไม่หกได้ยังไง หกหยังพ่อว่าค่ะ เอาจังคือบอกเชื่ออีก ตามคำสัญญา โอเคเนาะ
ครับปู่
โอเคไหม
ครับ
เอาจังคือบอกเชื่ออีก ยืมแล้วรวยบ่อยู่มันบ่
ครับ
ไปยืมรถยืมไป ไปยืมรถยืมไป
ครับปู่
โอเคเนาะ
โอเคครับปู่
ท่านเนาะ
ครับ
ท่านแท้แน่นอน แค่นั้นล่ะ
ครับ
จบข่าวจะเว้าหลายบอกเชื่ออีก สัญญากัน
ครับปู่
เหมือนเดิม เหมือนเดิม ได้คือเก่า เหรียญได้ไปลูก ได้ครบแล้วเนาะ เออ องค์ละเกศทิพย์ เกศทิพย์ เกศทิพย์ ของอีนางชมพูนุช เออ ทององค์เอาไปเลยเกศทิพย์เก้า คักแน่ละ ก็ได้ครึ่งมือละ พอผู้อื่นเขาได้เกศทิพย์ ผู้ข้าเขาได้เกศทิพย์เก้าว่าซั่น มันก็บ่แตกต่างกันได้ ใกล้ๆ กันเนาะ โชคดีได้ โชคร้ายเสียนะลูกเนาะ มานำกันทุกผู้ทุกคน ขอให้ลูกหลานร่ำร่ำรวยรวยแล้วลูกเด้อ บ่มีอีหยังหรอก เคราะห์เข็ญเวรหาย บ่มี เดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย อันด้วยเดชะบุญท้าวเวสสุวรรณประทานโชคลาภ ขอให้ลูกหลานบ้านเมืองนำก็มี คือเบิ่งพ่อตาก็มีแล้วลูกเด้อ ขอให้ได้ทุกผู้ทุกคน ได้มาเฮ็ดมาสร้างแดนสวรรค์แดนนรกเร็วๆ นี้นะลูกนะ เมื่อครั้งนี้นะลูกเนาะ อาจจะเริญเจริญนะลูกนะ เจริญเจริญ เดินทางปลอดภัย ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลเข้ามาทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยรวย ด้วยบุญบารมีปู่ชีปะขาวนะลูกนะ เจริญเจริญ
สาธุ สาธุ สาธุ